เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันเช่นเคยนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็จะมาแจ้งเตือนนะครับข่าวสารเกี่ยวกับรายละเอียดในการอัปเดตนะครับของเกม Creature of Sonaria นะครับที่กำลังจะอัปเดตนะในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันนะว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับจะมีอะไรนะครับอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะได้เล่นกันได้บ้างนะครับและตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเป็นตัวอะไรนะครับและมีเงื่อนไขในการได้รับอย่างไรนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องผมได้นะยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยฝากกดหัวใจ แล้วก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปนะครับหรือว่าในวันพรุ่งนี้ภายในเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาพูดถึงนะครับรายละเอียดในการอัปเดตนะครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับซึ่งทางเกมเนี่ยก็จะทำการอัปเดตนะในวันพรุ่งนี้หรือว่าในวันเสาร์นั่นเองนะครับโดยเวลาในการอัปเดตเนี่ยนะครับโดยประมาณเนี่ยจะอยู่ช่วงเวลาประมาณตีห้าถึงสิบโมงเช้านั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเป็นสัปดาห์นะครับที่จะทำการอัปเดตเกมนะครับแต่ว่าจะเป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาจะเน้นไปที่การแก้บั๊กรวมไปถึงการแก้ระบบต่างๆให้สมบูรณ์และดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเราต้องมาแจ้งข่าวกันก่อนนะครับสำหรับในกิจกรรม Firework Event นะครับหรือว่ากิจกรรมจุดพลุไฟเนี่ยนะครับภายในเกม Creature of Sonaria ในขณะนี้เนี่ยนะครับก็จะสิ้นสุดนะครับลงในวันพรุ่งนี้แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ยังฟาร์มไม่เสร็จนะครับหรือว่ายังแลกของรางวัลได้ไม่ครบถ้วนตามจำนวนที่ต้องการเนี่ยนะครับก็แนะนำนะครับวันนี้นะรีบฟาร์มนะครับรีบจุดพลุไฟนะครับให้ครบตามจำนวนแล้วก็รีบนำแต้มในกิจกรรมเนี่ยนะครับไปแลกของรางวัลต่างๆได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ทางเกมทำการอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับตัว Event Store รวมไปถึงตัวกิจกรรม Firework Event เนี่ยนะครับก็จะถูกนำออกจากเกมแบบถาวรแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่สามารถที่จะแลกของรางวัลรวมไปถึงเล่นกิจกรรม Firework Event ได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับก็รีบแลกของรางวัลนะครับใครที่มีแต้มที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยก็แนะนำให้รีบใช้ให้หมดเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาก็จะนำตัว Event Store เนี่ยนะครับออกหลังจากที่ทางเกมเนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตในวันพรุ่งนี้แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับซึ่งรายละเอียดในการอัปเดตเนี่ยนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมีหลักๆด้วยกันเนี่ยนะครับสองหัวข้อด้วยกันนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูที่หัวข้อแรกเลยแล้วกันนะครับโดยในหัวข้อแรกเนี่ยนะครับสำหรับในการอัปเดตของสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของการ redesign นะครับหรือว่ารีเมคตัวละครเก่านะครับนำมาทำใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครนะครับที่จะถูกนำมารีเมคหรือว่า redesign ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็คือเจ้า Exterreri นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Exterreri เนี่ยนะครับก็เป็นตัวละครนะครับที่อยู่ในเกมนะครับมาอย่างเนิ่นนานเลยนั่นเองนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่มาตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดตัวเลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Exterreri เนี่ยนะครับก็จัดได้ว่าเป็นตัวละครนะครับที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมค่อนข้างที่สูงเลยนั่นเองนะเนื่องจากเป็นตัวละครที่มีความเก่งกาจเนี่ยนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งพอสมควรเลยนั่นเองนะครับแถมยังได้รับมาอย่างได้ง่าย ๆ เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เจ้า Exterreri เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่มักจะมีผู้เล่นหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับหยิบมาเล่นภายในโซนาเรียกันนั่นเองนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้หยิบยกนะครับเจ้า Exterreri เนี่ยนะครับเข้ามาทำการรีเมคนะครับ redesign ปรับปรุงโมเดลนะครับปรับปรุง status ต่างๆของเจ้า Exterreri นะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆของมันเนี่ยนะครับให้ดูแข็งแกร่งนะครับดูเก่งแล้วก็ดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งรูปหน้าหน้าตานะครับรวมไปถึงโมเดลของเจ้า Exterreri เนี่ยนะครับจะถูกปรับเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนๆให้ดูเป็นสัตว์เลื้อยคลานมากยิ่งขึ้นนะครับโดยรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยนะครับจะดูเหมือนกับจิ้งจกเลยนั่นเองนะครับหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์โดยนะครับ status ต่างๆนะครับและก็ความสามารถของเจ้า Exterreri เนี่ยนะครับก็จะถูกปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Exterreri เนี่ยนะครับจะถูกปรับเปลี่ยนนะครับให้เป็น creature ที่อยู่ใน tier สี่นะครับเป็นสาย carnivore นะครับแล้วก็เป็น type ของ Terrestrial นะครับหรือว่าตัวละครภาคพื้นดินนั่นเองนะครับโดยความสามารถต่างๆนะของเจ้า Exterreri เนี่ยนะครับก็จะถูกปรับเปลี่ยนนะครับให้เป็น creature ที่สามารถไต่กำแพงได้นะครับแล้วก็มีความสามารถในการกินซากสัตว์ด้วยนั่นเองนะครับแถมยังมีความสามารถในการป้องกันนะครับสถานะต่างๆ แล้วก็มีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนั่นเองนะครับบวกกับค่าพลังโจมตีพื้นฐานของเจ้า Exterreri ที่จะถูกรีเมคนี้เนี่ยนะครับถูกปรับเปลี่ยนมาให้ค่อนข้างที่จะโจมตีได้อย่างรุนแรงเลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น creature นะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างน่าจับตามองเลยทีเดียวนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าหลังจากที่ทางเกมเนี่ยนะครับได้ทำการรีเมคนะครับเจ้า Exterreri ในวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรานะครับมารีวิวเจ้า Exterreri กันดีกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าตัวของเจ้า Exterreri เนี่ยนะครับทางผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปวิดีโอในการรีวิวนั่นเองนะครับแล้วก็มันเป็น creature ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมด้วยนั่นเองนะครับซึ่งขนาดตัวของเจ้า Exterreri เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขาก็ได้พยายามนะครับที่จะปรับปรุงนะครับหน้าตาของมันก็จริงนะครับแต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์นะครับแล้วก็ยังคงขนาดตัวของเจ้า Exterreri เนี่ยนะครับให้อยู่ในขนาดตัวที่เท่าเดิมอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนั่นเองนะครับในการปรับปรุงเจ้า Exterreri นะครับในเวอร์ชันใหม่นี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันอีกทีนึงแล้วกัน และในส่วนที่สองนะครับที่เราจะมาพูดถึงสำหรับรายละเอียดในการอัปเดตของสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองฮะซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมีตัวละครนะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามาภายในเกมเนี่ยนะครับเพิ่มหนึ่งตัวนั่นเองนะครับโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนั่นเองนะครับชื่อของมันเนี่ยนะครับก็คือเจ้า Lacatarim นั่นเองนะครับหรือว่า Lacatarim นั่นเองนะฮะโดยเจ้า Lacatarim เนี่ยนะครับจะเป็น creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับรูปร่างหน้าตาของเจ้า Lacatarim เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่ มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเหมือนกับเห็ดขนาดยักษ์เลยนั่นเองนะครับที่มีชีวิตมีขานะครับทั้งหมดเนี่ยหกข้างเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับเจ้า Lacatarim เนี่ยนะครับจัดได้ว่าเป็น creature นะครับที่อยู่ในระดับ Enormous นะครับหรือว่า tier ห้าเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าขนาดตัวของเจ้า Lacatarim เนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับใหญ่โตมหึมามากๆเลยนั่นเองนะฮะซึ่งนะครับ status ของเจ้า Lacatarim เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น creature นะครับที่จะเน้นไปที่การป้องกันนะครับแล้วก็การ support นะเพื่อนร่วมทีมหรือว่าเพื่อนร่วมปาร์ตี้เป็นหลักนั่นเองนะครับซึ่งค่า เอช พี นะครับหรือว่าเลือดของเจ้า Lacatarim เนี่ยนะครับมี เอช พี เนี่ยนะครับอยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมี damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าความสามารถส่วนใหญ่ของเจ้า Lacatarim เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่จะมีความสามารถในการป้องกันสถานะต่างๆ ได้ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถประเภท Active Ability นะครับประเภทสาย support เนี่ยนะครับที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะได้ว่าเป็น creature นะครับที่เป็นสาย support ที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งตัวเลยนั่นเองนะครับบวกกับยังเป็น creature tier ห้านะครับแล้วก็ยังเป็นสาย Protovore นะครับหรือว่า creature ที่ฐานเพียงแค่น้ำอีกด้วยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็น creature นะครับที่เล่นง่ายแล้วก็น่าจะมีคนเนี่ยนะครับหยิบยกมาเล่นกันเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เจ้า Lacatarim เนี่ยนะครับทำการอัปเดตเข้ามาภายในเกมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับรีวิวนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดรวมไปถึงวิธีการนะครับในการได้รับของเจ้า Lacatarim กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการอัปเดตเล็กๆนะครับภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับก็เราเนี่ยนะครับสังเกตกันได้หลาย week แล้วนะครับหลายสัปดาห์แล้วที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้ทำการอัปเดตยิบย่อยๆนะครับภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้มีอัปเดตที่ยิ่งใหญ่อะไรนะครับหรือว่าอัปเดตที่ค่อนข้างน่าตื่นตาตื่นใจมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเนื่องจากทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาเน้นไปที่การปรับปรุงระบบต่างๆนะครับให้สมบูรณ์และก็สมดุลมากที่สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆช่วงนี้นะครับก็อาจจะดูหงอยๆดูน่าเบื่อสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็น่าจะมีอัปเดตใหญ่เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะนำมาเล่นกันได้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยจะมีอัปเดตกิจกรรมฮาโลวีนเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็รอติดตามชมกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับและหากใครนะครับที่อยากได้ creature สายพันธุ์ต่างๆ หรือว่าอยากได้เห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยนะครับก็สามารถไปติดตามนะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับเพื่อนๆลิงก์เนี่ยนะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ